เป่าออกยาวๆ หายใจเข้าทางจมูก เป่าออกทางปาก หายใจเข้า เวลาเราเต้นเหนื่อยเราหายใจแบบนี้นะ หายใจเข้าทางจมูกและเป่าออกทางปากนะคะ หายใจเข้าและเป่าออก เอาใหม่นะคะ รอบที่สอง หายใจเข้าลึกๆ
ลมหายใจเข้า
เป่าออก
ลมหายใจออก
หายใจเข้า
ไม้บาน
เป่าออก
ภูผาใหญ่
หายใจเข้า เป่าออก หายใจเข้า เป่าออก อีกรอบนะคะ หายใจเข้าลึกๆ ทำลมหายใจเข้าและออกให้สดชื่นเหมือนดอกไม้ทุกวัน ทำลมหายใจของเราให้สม่ำเสมอและหนักแน่นภูเขา ทำลมหายใจของเราให้เยือกเย็นเหมือนสายน้ำของแม่น้ำแคว ทำลมหายใจของเราให้กว้างและลึกเหมือนท้องฟ้า แล้วทุกคนจะสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงนะคะ คราวนี้ทุกท่านบริหารปอดโดยการเปล่งเสียงร้องเพลงให้ดังนะคะ ร้องได้ไหม ไปค่ะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังหน้าผาอากาศ อันบางเบาอีกรอบนะคะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังหน้าผาอากาศ อันบางเบา ต่อไปนะคะ แขนขาอยู่ใต้น้ำให้มากที่สุดนะคะคนอยู่ในน้ำนะ เราจะเต้นนะคะเอาทุกคนชกใต้น้ำชกไปชกไปอ้าให้ไวชกไปชกไปอ้านั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะ แรงต้านน้ำจะช่วยทำให้เราออกกำลังกายได้เร็วขึ้น แอโรบิกจะมาเร็วขึ้น ยับเท้า ยับเท้าอ้าวข้างบนไม่ต้องกระโดดแรงนะคะอ้าวข้างล่างวิ่งเลยค่ะวิ่งเลยวิ่งเลยอ้า จะได้หายหนาวอ้าววิ่ง เออ เย้ เอา ให้ไวหน่อยให้ไวหน่อยอย่าช้าอย่านะอย่าช้าให้ไวหน่อย เออ เปลี่ยนนะคะชกไปด้านข้างอ่ะ ไป อ่ะให้ไวยกขาให้สูงหน่อยอย่างนั้นยกขาให้สูงหน่อยเออ ต่อไป side step ค่ะไปค่ะ ก้าวชิดก้าวชิดก้าวชิดมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ด หกห้าสี่สามสองหนึ่งพักแขนไปเอาหนึ่งสองอย่าหยุด สี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหมุนค่ะเอา สามสี่ห้าหมุนกลับหนึ่งสองสามสี่ห้ายกแขนซ้ายขวา ไป เอา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ด หกห้าสี่สามสองหนึ่งเปลี่ยนค่ะกระโดดสูงๆชกนั่งลง หนึ่งสองสามสี่ในน้ำกระโดดเต็มที่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามสองหนึ่งเปลี่ยนค่ะชกไปใต้น้ำแล้วเอาหนึ่งเอาสองเอาสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเปลี่ยนค่ะน้ำลึกมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ด ห้าสี่สามสองหนึ่งสองมือกระโดดเอา เวียนค่ะ ด้านหน้าไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเวียนค่ะ ข้างล่างกดลงไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเวียนค่ะ ที่ขาค่ะวิ่งแล้ว อ้าวบริหารขานะทุกคนเตะค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามสองหนึ่งเปลี่ยนค่ะเตะไปข้างหน้าแล้วเอาดึงมือเข้ามาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่งเปลี่ยนค่ะเตะไปข้างหลังยกแขนข้างหน้า up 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 เออ ห้าหกเจ็ดแปดดีแปดเจ็ดอย่าหยุดหกห้าสี่สามสองหนึ่งพับเท้าเอาพับเท้าเอาเอาเอา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดถอยหลังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเดินหน้าเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดถอยหลังเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเดินหน้าเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเปลี่ยนค่ะ twist ค่ะมา เท้าศอกเท้า
Hey girl, what you doing down there?
ศอก หนึ่ง สอง สาม
Dancing alone every night while I live right above you.
สี่ ห้า หก เจ็ดแปด แปดเจ็ดหก
I can hear your music playing.
ห้า สี่ สามสอง
I can feel your body swaying.
หนึ่งเปลี่ยนค่ะตีเขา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 
One floor below me, you don't even know me. I love
เอ้าเปลี่ยนตีเขา
Oh, my darling,
สาม
three times on the ceiling if you want me.
สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเปลี่ยนค่ะคูดาว
On the high,
ส้น เท้าแตะมาข้างหน้า
if the answer is no.
ยกแขนสลับขาไป
Oh, my sweetness means you meet me in the hallway. Oh,
สองมือข้างบนสอง
means you ain't gonna show.
ครั้ง ข้างล่างสองครั้งค่ะ
You look out your window tonight,
หนึ่งสอง
pulling the string with the note that's attached to my heart.
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองลงมา
Read how many times I saw you.
ไอ้ลูกเป่าทางปากนะ
In my silence I adore you. Only in my dreams that
ฉลามวาฬแล้ว
Oh, my darling, knock three times on the ceiling if you want me.
ต้นมะพร้าวไปค่ะ
Twice on the pie if the answer is no. Oh, my sweetness means you meet me in the hallway.
ขอเสียงลมพายุหน่อยเร็ว ข้างบนเร็ว ข้างล่างอีกที เยี่ยมมากนกนางนวลมา ว้าว หมุนรอบตัวเอง หมุนกลับนะคะ อ่าฮะ รัดมือแล้วยกไหล่
Everybody, do what you're doing. Your smile will bring a sunshine day.
เบี่ยงแขนซ้าย
Everybody, do what you're doing. Your smile will bring a sunshine day.
อ้อ
Everybody, do what you're doing.
ยันเท้าค่ะ
Smile will bring a sunshine day.
ในสระเกาะกันเป็นแถว ข้างบนจับมือเป็นแถวค่ะ
Everybody,
หัวแถวเกาะขอบสระไว้นะคะ
do what you're doing. Smile will bring a sunshine
อ้าวจับมือกันเป็นแถวห่างกันหนึ่งช่วงขาแต่ละแถวค่ะ ห่างจากขอบสระหนึ่งช่วงขา ต่อไปบริหารเฉพาะส่วนนะคะ เริ่มต้นยืนเท้าขนานไหล่เอ้าตั้งแต่ปลายเท้าเลยนะคะ ข้อเท้าค่ะขยง และเปิดปลายเท้าได้ไหมเอาทำเลยค่ะหนึ่งไม่ต้องปล่อยค่ะเกาะไว้ค่ะจับไว้แต่ว่าอย่าเพิ่งล้มช่วยกันช่วยกัน อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและสิบได้ไหม ข้อที่สองข้อเข่าย่อแบบไม่เลยปลายเท้าค่ะย่อนิดเดียวหนึ่ง สอง สามได้ไหมคะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบข้อที่สามสะโพกค่ะข้อสะโพกทุกคนใช้ขาขวา เตะตรงๆมาข้างหน้ายกขึ้นนะคะเอ้าในน้ำเตะแล้วหนึ่งยกขึ้นมาเอาสองให้ไหวหน่อยสามเดสี่ไปค่ะ อีกค่ะ ไปเลย เร็วหน่อย เอ๊บ เอ๊บ ท่าที่สองขาขวาเตะไปข้างหลังค่ะเริ่ม ยกค่ะ ยกค่ะ ยกค่ะเตะไปข้างหลังเออเออเออ ดี ไป ขาจะเรียวสวยสะโพกจะสวยมากก็มีเซลลูไลท์เตะไว้นะคะ ท่าที่สามไม่ช้าค่ะท่าที่สามเตะกลางออกไปด้านข้างนะคะอ่ะทุกคนเกะกลางขาไป
หนึ่งให้ไว เร็วหน่อย เอิบหน่อยเอิบค่ะดีค่ะเร็วค่ะขาจะเรียวสวยนั่นแหละสะโพกจะสวย ขาขวาเตะหมุนนะคะทุกคนเตะขาขวายกขึ้นหมุนไปหน้าไปหลัง เป็นวงกลม ให้ไว เร็วหน่อย เอิบค่ะ เอิบค่ะ เอิบ เอิบ มา และ ขาขวาสุดท้ายหลังสุดทำยากที่สุดเตะจากหลังมาหน้าค่ะเอ้า ให้ไว อีกหน่อย ยกเร็ว มา ไปค่ะ เอิบค่ะ เอิบค่ะ ดีค่ะ และ ขาซ้ายเตะหน้าไปแล้วค่ะไป แล้วค่ะ ยกขึ้น ให้ไหว อีกหน่อยไปค่ะ เอิบค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะเอิบค่ะ ขาซ้ายเตะแบงหลัง ยกค่ะ ให้ไหวดีมากโอ้โหขาแข็งแรงมากดีค่ะดี เอิบค่ะ เอิบ เดี๋ยวสงสัยว่านับนี่ยกขามา ขาซ้ายเตะไปด้านข้างเร็ว ให้ไหวหน่อยดี เอิบค่ะ เอิบค่ะ ไป ดี เยี่ยม มา และ ขาซ้ายเตะหมุนหน้าไปหลังเร็ว ให้ไหว ยกหน่อย ไป เอิบ เอิบ มา เร็ว และ สุดท้ายขาซ้ายเตะยากที่สุดหลังมาหน้า ยกหน่อย ให้ไหว เอิบ เอิบ เก่งมาก เร็ว มา อ่า และ ทุกคนเขย่าน้ำเหลืองเอาเท้าสะเอว ในน้ำเกาะขอบสระเลยค่ะเข้าหาขอบฝั่งเลยข้างบน อย่างนี้นะข้างบนอย่างนี้นะ สะโพกให้มาข้างหน้าเยอะๆนะคะนะ นะ อ้าวข้างล่างข้างล่างเกาะขอบสระได้ยังเกาะขอบสระค่ะทุกคนเกาะขอบสระ ข้างล่างทำให้เหมือนข้างบนทำให้เหมือนข้างบน ข้างล่างเกาะขอบสระนะคะสองมือเกาะไว้สองขางอเข่าขึ้นมาค่ะ งอเข่าขึ้นมาสองมือเกาะที่ขอบสระสองขางอเข่าขึ้นมาค่ะลอยตัวลอยตัว ลอยตัวนะคะ งอเข่าขึ้นมาอย่าเหยียบพื้นนะแล้วบิดสะเอวค่ะหมุนเอาสะโพกแตะผนังสระซ้ายและขวา อ่าท่านี้เอวจะเล็กทำแล้วเอวเล็กอ่า งอเข่าขึ้นมานะคะงอเข่าขึ้นมาบิดนะคะบิดนะ ฝั่งนู้นได้ไหมคะ เอ้าพร้อมกันยี่สิบ เตรียมพร้อมข้างบนเตรียมข้างล่างพร้อมไหม เอาหนึ่งสองสามไปหนึ่งสองสามสี่ห้าเร็วสะโพกแตะเข้าไปเจ็ดเอิบมาเอิบเร็ว ช้าช้าหน่อยช้าช้าหน่อย สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเขาบอกให้ช้าช้าหน่อย <laughs> ตันไม่ทันนะคะ เอวเล็กยัง เอวเล็กเลยยัง คราวนี้ท่าของหน้าท้องหน้าท้องปกติ สองมือก็ขอบสระ สองขางอเข่านะคะ ทุกคนในน้ำเอานิ้วโป้งเท้าแตะผนังสระ ข้างบนเหยียดแขนค่ะ ในน้ำเหยียดขานะคะเอาขาแตะผนังสระนะ วาดเป็นเลขศูนย์ บนผนังสระวาดเลขศูนย์ อัพหนึ่งวาดเลขศูนย์ผนังสระเอาขาวาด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  อ่า อ่าหมุนกลับหมุนกลับหมุนกลับหนึ่งหมุนกลับสองหมุนกลับสามเอาขาวาดนะได้ไหมเอาขาวาดนะคะเอาขาวาดเลขศูนย์นะคะเอานิ้วโป้งเท้าวาดค่ะนิ้วโป้งเท้าวาดค่ะ แล้วนิ้วโป้งเท้าค่ะวาดที่ผนังสระค่ะย่อตัวเออนั่นแหละทำอย่างเงี้ยค่ะทำอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะวาดนั่นแหละค่ะนั่นแหละที่ท้องเห็นไหม อ้าวต่อไปวาดเลขหนึ่ง เลขหนึ่งอาราบิกลากลงลากขึ้นนับหนึ่งนะ อ้าวข้างล่างใช้ขาข้างบนใช้มือหนึ่งลากลงลากขึ้นนับหนึ่งสอง สามได้ไหม ขาลากได้ไหมคะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและสิบ ข้างหลังนะข้างล่างกับหลังหันเอาหลังชิดฝา สองมือเอื้อมผ่านไหล่ย่อตัวเอามือไปเกาะขอบสระแล้วเหยียดขาออกมาข้างหน้า ข้างบนใช้แขน ข้างล่างใช้ขา ขาเหยียดออกมาแล้วตีน้ำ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  อ่า เก่งอะดูดิโอ้โหเก่งอะโอ้ย อ่าคนนี้จับคู่สองคนข้างบนจับคู่ข้างล่างจับคู่ค่ะสองคนมือจับกันสองมือจับกันย่อเข่าและดึงแขน ออกมากลางสระได้ค่ะในในน้ำออกมากลางสระได้ ไม่มีคู่จับสามจับสามได้ ไม่คู่จับสามเลย อ้าวย่อเข่าแล้วดึงแขนเร็วข้อไหล่ข้อไหล่ข้อไหล่เขย่าเลยเขย่าเลยให้ไวเลยให้ไวเลยให้เร็วเลยให้เร็วเลยเออให้ไวเลยให้ไวเลยให้เร็วเลยให้เร็วเลยมา หัวไหล่ไม่มีแคลเซียมเกาะนะคะ พังผืดหลุดพังผืดหลุดพี่เขาบอก อ้าว ต่อไปนะคะที่ขา มือสองมือจับกันไว้ขากระโดดค่ะ ก้าวสไลด์ไปมาข้างล่างข้างบนก้าวชิดก้าวชิดนะคะก้าวชิดข้างล่างสไลด์เลยกระโดดเลยกระโดดเลยไปด้านข้างไปด้านข้าง ข้อสะโพกข้อสะโพกได้ไหมได้ไหม ข้อสะโพกนะ อ้าวท่านี้ ท่านี้บนบกไม่ต้องทำนะคะในน้ำหันหลังชนกัน คล้องแขนคล้องแขน หลังชนกันหลังชนกันคล้อง อ้าวแล้วกระโดดกระโดดกระโดด สามคนเป็นหมุนเลยค่ะสามคนหมุนเลยสามคนกระโดดแล้วหมุนเลยสามคนหมุนเลยกระโดดแล้วหมุนหมุนเลย เอ่อสองคนไปมาซ้ายขวาเป็นปูทะเล สามคนจะเป็นแมงกะพรุนนะคะ เอาละ ปล่อยมือข้างบน stretching ข้างล่าง stretching ค่ะ ยกแขนประสานมือหงายฝ่ามือหายใจเข้าเป่าออกแล้วขมแมวพุงพร้อมกับขยงยืดตัว นับหนึ่งยืดเอาสองยืดไว้สามอย่าให้หดสี่ดี และห้าข้างหน้านะคะประสานมือนะคะกลางหน้าอกหายใจเข้าเป่าออกขมแมวพุงแล้วขยงยังไม่ต้องขยงคราวนี้ยืดแขนออกนะคะเหยียดให้สะบักตึงนะหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า ประสานมือข้างหลังค่ะ คราวนี้ยกเฉพาะแขนนะคะห้ามก้มศีรษะนะในน้ำห้ามก้มข้างบนห้ามก้มนะเอายกหนึ่ง ยกแขนสอง สามยกสี่เก่งมากและห้า มือขวายกขึ้นมาค่ะว่ายผ่านหน้าเราไปมือซ้ายล็อกเอาดึงยืดไหล่หน่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าเปลี่ยนค่ะแขนซ้ายยกขึ้นมาว่ายผ่านหน้าเราไปล็อกอ้าวแขนขวาดึงหนึ่งสองสามสี่และห้าเปลี่ยนที่ขานะคะ ไปด้านข้างย่อเข่าหน้าเข่าหลังตึงนะคะมือประสานเข่าหน้าย่อค่ะหนึ่ง ย่อค่ะสอง สาม สี่ ห้าย่อเข่าหลังเข่าหน้าเหยียดตรงค่ะหนึ่งสองสามสี่ และห้ากำลังหันไหมคะ ย่อเข่าหน้าเข่าหลังตึงสองแขนในลำตัวกำหมัดพับแขนนะคะเมื่อย่อค่ะหนึ่ง ลงไปสองเหยียดแขนขึ้นมาแล้วลงไปสาม สี่ อ่าพับแขนนะคะ ย่อเข่าหลังเหยียดแขนค่ะ อ้าวพับไปเขาย่อเหยียดหนึ่ง เขาย่อเหยียดสอง ย่อเหยียดสาม สี่ และห้า สองเข่าย่อพร้อมกันทางด้านหน้าค่ะอ้าวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค้างไว้ค่ะค้างไว้ทวิสค่ะไหล่มาข้างหน้าหน้าตรงค่ะหนึ่งบิดค่ะสอง สาม สี่ ห้าถ้าสุดท้ายทำสวยๆนะคะอ้าวหลวมค่ะหลวมร่างกายหนึ่งหลวมข้อไหล่ข้อแขนข้อมือหลวมข้อศอกข้อเข่าหลวมข้อสะโพกหลวมหมดทุกตัวเลยข้อคอกระดูกคอหลวมให้หมดเลยค่ะ เออสวยมากๆเลย <laughs> ถ้าที่ทำมาทั้งหมดท่านี้สวยสุด <laughs> เอาเวียนแขนกระโดดสูง ขยับน้ำเลยอีกรอบนึงค่ะ เอาเราปรบมือคนลงน้ำหน่อยแล้ว ปรบมือตัวเองด้วยค่ะข้างบนเก่งทุกคนเลย หนาวไหมคะ พักให้หายเหนื่อย เข้าห้องอบสมุนไพรนะคะทั้งชุดที่เปียกเลยนะให้มันอุ่นนะคะนะคะ คนที่